พาทัวร์โกดัง Corolla Altis ครับผม เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะและวันนี้นะฮะเอาใจสายเก๋งกันบ้างนะครับผมผมจะพามาดูสต็อกของ Corolla Altis นะครับพร้อมกับรีวิวให้แบบกระชับฉับไวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Corolla Altis อยู่นะครับเอาไว้ใช้งานคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับผมตามผมมาเลย เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาชมนะครับว่าตัว Corolla Altis นะครับมีออปชันอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเป็นโฉมปี สิบหก นะครับปี สิบเจ็ด นะครับมีอยู่ สอง ปีนะอ่ารุ่นก็จะมีตัว G แล้วก็ตัว E นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไล่มาที่คันดำก่อนเลยนะครับอย่างเช่นคันนี้ตัวนี้จะเป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี โฉมปี สองพันสิบแปด สีดำนะครับเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับตัว Corolla Altis ไม่มีเกียร์ธรรมดาเนาะโฉมนี้นะครับผมอ่าตัวเนี้ยราคาก็อยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับได้สีดำเป็นตัว E จะเป็นตัวรองท็อปนะครับเนี่ยไฟหน้าก็จะเป็น multi-reflector อยู่นะครับสองดวงนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มีไฟอ่าเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับตัวคิ้วกระจังหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยอ่าตรงแถวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเทาออกอ่าเป็นเทาเทาดำแบบประกายประกายหน่อยนะครับผมก็จะตัดกับตัวสีดำดีนะครับอ่าล้อแม็กมีมาให้แล้วนะครับเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผมสเปคจากโรงงานเลยนะครับก็คือ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับอ่าสองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ก็คือแม็กขอบสิบหกนะครับผมห้ารูนะ อ่านี่ตัวติดจะเป็นห้ารูนะครับด้านข้างนะครับก็ ตัวคิ้วต่างๆที่เป็นตัวคิ้วจากประตูก็เป็นคิ้วโครเมียมนะอ่าก็เห็นชัดเจนก็สวยงามดีนะครับผม ด้านหลังนะครับ คิ้วต่างๆก็เป็นโครเมียมเลยตัดไปครับเน้นความแบบอ่าเรียบหรูนะอ่าดูไม่ไม่ไม่โดดเด่นมากแต่ดูเรียบหรูนะครับสำหรับตัว Altis รุ่นนี้นะครับนี่ด้านด้านหลังก็จะมีอ่าโลโก้ของตัว Corolla Altis นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเกรดปีนะครับอ่าโทษทีครับจะเป็นจะเป็นเกรดรุ่นนะครับเป็นเกรด หนึ่งจุดแปด อี เขาก็จะมีบอกนะครับผมอ่าทีนี้มาดูภายในกันบ้าง นะฮะ ตัวโฉมนี้นะครับยังไม่ใช่ push start นะครับผมยังเป็นกุญแจไขอยู่นะนะครับแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction แล้วนะครับเปิดมาก็นี่เลยเห็นไหมเจอเบาะหนังเลยนะครับได้เบาะหนังหมดแล้วนะครับเป็นโทนดำนะครับส่วนแผงคอนโซลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคิ้วประตูเนี่ยเขาก็ยังจะมีตัดแบบเป็นตัดแบบเงินเงินมาให้นะนี่เพื่อความดูให้มันไม่มืดจนเกินไปนะฮะ ก็ให้มันตัดแบบว่าเพื่อความโฉบเฉี่ยวจากภายในอ่ะเนาะนี่กระจกปรับไฟฟ้านะครับมีมาให้แล้วนะครับเกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับคุณลูกค้านี่เป็นขั้นบันไดเกียร์แบบว่าเป็น ซี วี ที นะครับปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับเกียร์เจ็ด speed นะครับผมส่วนแอร์ยังเป็นแอร์หมุนปกติอยู่ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะอ่าแล้วก็มีหน้าจอวิทยุนะครับ นี่ หลักๆภายในก็จะประมาณนี้ต้องบอกว่ากว้างนะผมว่าผมชอบ Altis ตรงหนึ่งที่ว่า นั่งสบายแล้วก็ได้เรื่องของความกว้างนะครับ มิติใช้สอยเนี่ยของตัว Altis เนี่ยผมมองว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวเหมาะกับการเป็นรถบ้านครับไปทำงานเป็นรถครอบครัวเนี่ยผมมองว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ อ่า นี่ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับมีพอร์ตชาร์จให้ด้วยสองพอร์ตนะครับหนูจะมืดหน่อยขอทานโทษคุณลูกค้าทีนะฮะ นี่ อ่ามี มี ยู เอส บี นะครับเป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับผมด้านหลังให้ สอง จุดเอาไว้ชาร์จแบตนะครับอ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของโฉมที่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับผม รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครกำลังมองหา Altis นะครับปี สิบเจ็ด อยู่ที่เป็นโฉมไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยอ่าตัวนี้ผมเหลืออยู่คันเดียวแล้วนะอ่าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพาดูคันต่อไปเลยครับ ทีนี้มาดูในโฉมของตัวปี สิบหก กันบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นในรุ่นของตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับผมหรือว่าตามชื่อรุ่นก็คือ หนึ่งจุดหก จี นะครับเกรดนี้นะครับจะเป็นในโฉมของตัวปี สิบหก นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันก็จะน่าต้องบอกว่ามันโฉมเดียวกันดีกว่าหน้าตาเดียวกันโฉมเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าตัวคันนี้นะครับเขาจะไม่ใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถติดตั้งใส่ที่หลังได้นะครับอ่าตัวคิ้วพวกนี้มันติดตั้งใส่เองได้นะครับอ่าแล้วก็ข้อแตกต่างนะครับตัวตัวนี้เป็นตัว G เนาะตัว G เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับตัวรีโมทที่เป็น Smart Key นะครับตัวรีโมท Smart Key นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Smart Entry นะครับที่สามารถใช้มือแตะเพื่อเปิดปิดรถได้โดยที่เราไม่ต้องกดที่กุญแจ นะครับภายในก็จะมาพร้อมกับตัว Push Start อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ภายในจะเป็นโทนเบจนะฮะ เป็นสีเบจเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction เกียร์ ซี วี ที เหมือนเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยภายในของตัว Altis กับตัวออปชั่นเนี่ยถ้าเป็นในเกรดของตัว สิบหก สิบเจ็ด อ่า สิบแปด อะไรเงี้ย ผมมองว่ามันมันเป็นโฉมเดียวกันภายในคล้ายๆกันนะครับผมถ้าไม่ต่างกันเลยนะครับจะต่างกันที่ออปชั่นนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับหลังคาก็จะเป็นโทนนี้หมดเลยนะครับอ่า อันนี้จะเป็นส่วนของตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับนี่พาดูด้านหลังบ้างนะครับเปิดมาก็จะได้ในเรื่องของตัวความอ่าเรียบหรูเนาะความหรูหราหน่อยๆแต่แต่ว่าต้องบอกตรงนะว่าตัวข้อเสียของตัวสีเบจนะคือมันมันค่อนข้างจะเลอะง่ายเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วผมชอบสีดำมากกว่าภายในดำมากกว่าแต่ว่าตามรุ่นนะเขาจัดมาให้ตัว G เป็นเกรดอย่างนี้ก็เป็นสีเบจอย่างนี้ไปเลยนะฮะนี่ ก็จะเป็นคิ้วเบจทั้งหมดนะครับ อ่ะทีนี้อ่ะยังไม่ได้พาลูกค้าดูด้านหลังเลยเดี๋ยวพาลูกค้าดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลยนี่ ให้ดูกันแบบเรียวๆไม่ต้องมาตัดเลยนะฮะ คันคันต่อคันไปเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะกว้างลึกเป็นนู่นเลยโอ้โหแบบ อันนี้ไม่ใช่ว่าตกใจเลยนะมันมืด <laughs> มองไม่เห็นเลยนะฮะ นี่ครับ อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ลึกเข้าไปนู่นเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าดูในมุมกว้างก็จะประมาณนี้นะครับ พอปิดลงมานะครับ อ่าก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนกันนะครับเพราะโฉมเดียวกันเลยนะครับแค่คนละปีเฉยๆนี่ก็จะเป็นรุ่นของตัว หนึ่งพันหกร้อย จี นะครับมีบอกด้านบนก็เป็นโลโก้ของตัว Corolla Altis นะฮะ อ่า ก็ต้องบอกว่าสวยงามทีเดียวส่วนล้อแม็กเหมือนกันนะเหมือนกันตัวเมื่อกี้เลยนี่เป็นล้อแม็ก two-tone สเปคเดียวกันเลยขอบสิบหก ห้ารูนะครับ เป็นแม็ก two-tone นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปีสิบหก นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูตอนอ่าคันต่อไปเลยดีกว่านี่ ตัวนี้ก็ตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้จะปีใหม่กว่าเป็นปี สิบเจ็ด คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรุ่นปี สิบเจ็ด นะ คันนี้ไมล์วิ่งไปแสนกว่ากิโลแสนแสนเจ็ดนะครับ ต้องบอกว่า ต้องอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ ก็ไม่ได้ถือว่าน้อยหรือไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับ อ่า ก็เรียงกันตามตรงนะครับ เยอะก็คือบอกว่าเยอะนะ น้อยก็คือบอกน้อยนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นสีเดียวกันเลย เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ บางคนก็เรียกสี silver นะฮะ เรียกได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ย หลักๆแล้วก็จะมีที่เป็นโฉมตัวปี สิบหก สิบเจ็ดอะเยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับ สีดำมีคันเดียวนะครับ ที่ที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เหมือนกัน ปี สิบเจ็ด นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่คันนี้ไมล์น้อยหน่อย อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโล นะครับ อ่า ด้านหน้าก็มีอีกเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับ อ่า ลูกค้าถามว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม มีแต่สีเงินเยอะอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่ารถที่เราได้มาเนี่ย ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถอะไรนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ อ่า เขาเรียกว่ารถปลดระวางหรือรถปลดประจำการในการใช้งานในสำนักงานต่างๆ อย่างเช่น อ่า รถผู้บริหาร รถประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยครับผม อ่า ซึ่งรถพวกนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะมีการเข้าศูนย์ตลอด เขาจะการันตีศูนย์ตลอดนะครับ เพราะว่า อ่า เวลา อ่า ได้รถประจำตำแหน่งมา หรือว่าเป็นรถที่ใช้งานในสำนักงานเนี่ยนะครับ พวกนี้คือเขาจะไม่เอาเข้าอู่นะ คือเขาจะมีการให้ budget ในการ service ศูนย์ตลอดอยู่แล้วทุกรอบนะครับ อ่า ต้องบอกว่า ข้อดีก็คือเรื่องของเครื่องยนต์การดูแลรักษาเนี่ย ทางศูนย์โตโยต้าเนี่ยเขาดูแลมาให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวอันติสที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนาะ ใครที่กำลังมองหารถที่เป็นรถเก๋งรถบ้านเอาไว้ใช้งานเนี่ย ผมมองว่า อันติสเนี่ยเป็นหนึ่งในโจทย์ที่ผมอยากจะให้คุณลูกค้าตัดสินใจเลยนะว่า มันมันกว้างมันตอบโจทย์มันสะดวกสบายนะครับ ต่อการใช้งานแล้วในราคาที่อยู่ระหว่างสี่แสนกลางๆเนี่ย มันเป็นราคาที่ค่อนข้างจะรับได้ด้วยเลย เพราะว่าตัวที่ผมแนะนำวันนี้ไม่มีคันไหนข้ามห้าแสนเลยนะ ตัวอันติสอะโฉมปี สิบหก สิบเจ็ด อยู่ที่สี่แสนกลางๆหมดเลย สี่แสนห้า สี่แสนหก สี่แสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่า อยู่ที่เกรดอยู่ที่เลขไมล์ด้วยนะ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย ผมไล่มาก็อันติสทั้งนั้นเลยนะฮะ เนี่ย นี่ก็อันติสนะครับผม เห็นไหม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวสีบอลเงินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสีบอลเงินหมดเลย นะครับ เนี่ย ที่ไล่มาเนี่ยยังไม่เจอคันไหนข้ามห้าแสนเลย อย่างคันนี้ คันนี้สี่แสนสี่หมื่นห้าพันปีสิบหก เอ๊ะ ทำไมคันนี้ถูกกว่าคันอื่น เพราะว่าคันนี้เลขไมล์ของเขาปาไปแสนแปดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไมล์ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับผมนะ ถ้าข้ามสองแสนนี่ผม ผมบอกว่าเยอะแล้วนะครับ แต่ไม่มีข้ามแน่นอนนะครับที่ไล่มา แต่ก็อยู่แสนกลางๆ คันนี้ก็แสนสี่กว่ากิโลนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยราคา rate เนี่ย ถ้าให้เฉลี่ยกลมๆเนี่ย Corolla Altis เนี่ยรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ยังไงราคาไม่เกิน สี่แสนหก กลมๆเลย ไม่เกิน สี่แสนหก สี่แสนเจ็ด นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็จะได้ตัว Corolla Altis ไปขับสบายๆกว้างๆแล้วนะครับผมใครกำลังมองหารถบ้านไว้ใช้งานเอาไว้ขับไปทำงานนะครับรับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าใช้เป็นรถบ้านอะไรเงี้ย หนึ่งหนึ่งในตัวเลือกที่ผมแนะนำเลยก็คือ Corolla Altis นะครับผมต้องบอกว่าขายดีมากจริงๆนะฮะเนี่ยที่จอดอยู่ตรงเนี้ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะแต่ว่า Altis เนี่ยมันมาไวไปไวอยู่แล้วอ่าลูกค้าก็มองหารถรถเก๋งที่ราคาไม่ข้ามห้าแสนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Altis นะครับ อ่าแล้วข้อดีของโตโยต้าก็คือว่าศูนย์เยอะนะครับอะไหล่ไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็ราคาตลาดเนี่ยก็คือเวลาขายต่อในอนาคตเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ตกไปมากกว่ากว่ากว่าที่เป็นไปได้เนาะต้องบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับสำหรับตัวรถแบรนด์โตโยต้านะครับ อ่าทีนี้นะครับใครที่กำลังมองหา Corolla Altis เอาไว้ใช้งานอยู่เลยก็ติดต่อพี่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผม แล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะฮะผมก็จะส่งข้อมูลหรือว่าอยากจะขอรูปรถเพิ่มเติมก็บอกผมได้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะจัดการส่งให้นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของพามาดูในส่วนของตัว Corolla Altis เนาะทีนี้ลูกค้าอยากจะสอบถามลูกเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าตัวรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจัดการส่งข้อมูลให้นะครับผมหรือว่าติดต่อจะดูคลิปรีวิวของผมนะครับในการทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวชื่อช่องว่ากรรถสวย by เพชรยนต์นะครับผมก็จะมารีวิวรถให้ลูกคุณลูกค้าดูทุกวันนะครับ อ่ารีวิวดูทุกวันแล้วก็ ลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ add ไลน์มาบอกได้หรือโทรบอกอยากดูรุ่นนี้รุ่นนี้อย่างเงี้ยอ่าน้องกรรีวิวให้หน่อยได้ไหมยินดีเลยนะครับโทรมาเลยอยากให้ลูกค้าโทรมาอยู่แล้วนะครับไม่งั้นผมเหงาแน่นอน <laughs> ถ้าลูกค้าไม่โทรมานะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าพอสมควรคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็โอกาสหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนให้คุณลูกค้าให้ดูก็คอยติดตามเอาไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมโอเคสวัสดีครับ